สวัสดีครับปอนจาก BonLighting นะครับ วันนี้จะมาทำการ Connect ตัวที่เราขายดีสุดๆเลย RM4 นะครับมินิตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใช้นะครับสั่งการเป็น Smart Remote สัญญาณอินฟราเรดนะครับแทนรีโมทต่างๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ในบ้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แอร์ ทีวีนะครับ Set Top Box หรือว่าพวกเครื่องเสียงต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองทำกันสำหรับการ Connect เบื้องต้นนะครับ กับระบบ Wi-Fi ที่อยู่ในบ้านเพื่อสั่งการจากมือถือได้ครับผม ตัวนี้เป็นตัวไฟสัญญาณนะครับ ก็จะมีการกระพริบอยู่ประมาณ 2-3 แบบนะครับ ก็นี้เป็นตัวการสั่งงานด้วยแล้วก็ แสดงการจัดค่าในส่วนของการ Connect ด้วยนะครับ ทางด้านหลังตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับ เอาไฟเข้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้ USB ที่ประมาณ 1 แอมป์นะครับ จ่ายไฟเข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม Reset นะครับ กดค้างไว้สำหรับการ Reset เวลาที่แบบเราตั้งค่าใหม่ โอเค เริ่มต้นนะครับ เราก็จะเข้า Google Play Store ปุ๊บ เพื่อดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ โดยเรา search คำว่า BonLighting ได้เลย นะครับ ปุ๊บเราก็จะเจอนะครับตัวแอปสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักของ BonLighting ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราไปค้นนะครับในข้อมูลเก่าๆ หรือบางคลิปเนี่ยอาจจะแบบมีIHC นะครับ หรือว่าแอปอื่นๆ ก็คือปัจจุบันเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้องใช้แอปตัวนี้เป็นหลักนะครับ โอเค ลองมาก่อน หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นตัวไอคอนแอปนะครับทางหน้าจอมือถือแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็จะให้เรานะครับทำการ sign up ก่อนนะครับ ซึ่งข้างบนตรงนี้จะสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ยุโรปอเมริกันแล้วก็ China นะครับ แต่นี่คือเราเป็น ก็อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ควรจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นของอเมริกันนะครับ ก็อันนี้เราสามารถใช้ Google Account นะครับ sign in ได้เลย หรือใช้ Apple ID นะครับ sign in ได้เลย หรือว่าจะสร้างนะครับตัว Account ใหม่นะครับ เฉพาะตัว BonLighting เลยก็ได้นะครับ อันนี้เราก็กด sign up นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัว Google กับ Apple ทางด้านบนนะครับ โอเค เขาก็จะให้เราอ่านเนาะ แล้วก็ตอบ โอเค ทีนี้เราเองก็กำหนดนะครับอีเมล นะครับ แล้วก็กำหนด ตัว password นะครับ อันนี้ตามขั้นตอนปกติ นะครับ ก็หลังจากพอเรา create เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการใส่ อันนี้ก็คือพอดีที่ร้าน มีรหัสแล้วเนาะ พอเราใส่แล้วนะครับ ระบบก็ถามว่าจะให้ลิงก์กับ นะครับ Apple หรือ Google ไหม อันนี้ก็คือแล้วแต่ ความต้องการในส่วนของการเก็บรักษาความลับอะเนาะ แต่ก็ยังมีปุ่ม skip อยู่ข้างบนนะครับสำหรับการไม่ทำอะไรเลยก็ได้ อันนี้ก็คือทางร้านจะกด skip ไป เราจะทำการนะครับ ต่อตัว RM Pro เอ้ย RM4 mini ตัวนี้เข้าไปในระบบ อันนี้ก็คือถ้าสัญญาณแบบนี้ก็เตรียมตัว Connect ได้นะครับแล้วกดปุ๊บเข้าไป Add device นะครับ ระบบจะให้เราเปิดบลูทูธช่วยด้วยนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เราก็เลือก Join Room ปึ๊บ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 อันนี้ก็คือว่าเราจะต้อง Connect กับตัวระบบ Wi-Fi ที่เป็น 2.4 ไว้นะครับ มันก็จะถามนะครับให้เรา Connect กับตัว Wi-Fi นะครับ ก็จะขึ้นในระบบมาแล้วก็ Connect อันนี้ก็ใส่ Password นะครับ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ ก็รอสักครู่หนึ่งครับ ก็สังเกตดูนะ เดี๋ยวถ้าต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไฟมันจะกระพริบ เมื่อกี้มันกระพริบถี่ๆใช่ไหม อันนี้ก็คือจะกระพริบช้าลง แล้วก็จะดับนะครับ ถ้า Connect เสร็จเรียบร้อย โอเค พอหลังจากที่แบบระบบนะครับ Connect กับตัว Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นให้เราเนี่ยใส่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปในห้องไหนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราจะเอาเข้าในส่วนของห้องที่เป็นออฟฟิศของทางร้านก่อนนะครับโอเค ก็ต่อไปกด next นะครับข้างล่าง เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ อันนี้เราก็จะเป็น universe จะเป็นตั้งชื่อสมมุติ RM mini test โอเค ก็กด save นะครับ ก็กดเรียบร้อย ก็กด use device now นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเราจะ add air หรือจะ add remote หรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับ ก็สามารถได้ทำได้ที่หน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีสังเกตว่าจะมีอุปกรณ์ให้เลือกเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเรากดมาที่หน้าจอ Home นะครับ ก็จะมีนะครับตัว RM Mini Test ตัวนี้ขึ้นออนไลน์อยู่นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็สั่งงานได้นะครับทางมือถือเรียบร้อย โอเค ก็ในส่วนของการติดตั้งเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ตัว RM เข้าไปในระบบนะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับผม